อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะลูกนะเราก็มาขึ้นบทใหม่กันแล้วก็คือการแยกสารผสมนะลูกนะเดี๋ยวเราต้องไปรู้จักสารผสมก่อนสารผสมคืออะไรนะลูกเนาะเออแล้วก็เดี๋ยวบทต่อไปเราก็จะไปดูรู้จักสารละลายนะลูกเนาะได้ไหมพอจะได้ไหมสารการแยกสารเนาะเคยเคยเรียนมาอย่างลูกนะตอนป ห้า น่าจะเคยผ่านมาบ้างแล้วนะแต่อันนั้นเป็นแบบเป็นไงลูกแบบคร่าวๆแล้วลูกเนาะเออไปดูสิเขาบอกว่าเคยสงสัยหรือไม่เกลือที่ผลิตจากน้ำทะเลต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างนะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะอันนี้ก็คือในเรื่องของอะไรนะลูกนะการแยกสารเนื้อผสมก็คือเกลือใช่ไหมลูกนะแยกเกลือออกจากอะไรลูกน้ำทะเลเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างการแยกสารผสมก็จะมี ที่เราต้องเรียนก็คือการระเหยแห้งการตกผลึกการกลั่นนะการแบบโครมาโตกราฟีนะแบบกระดาษแล้วก็การสกัดด้วยตัวทำละลายนะเราก็จะเรียนทั้งหมดเลยนะลูกเนาะเรียนทั้งหมดเลยหัวข้อที่หนึ่งนะลูกเนาะสอง สาม สี่ ห้านะเราเรียนทั้งหมดห้าหัวข้อนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะก่อนที่จะไปดูหัวข้อนะน้องๆยังจำแผนผังได้อยู่ไหมคะลูกนะแผนผังในเรื่องของการอะไรลูกการแยกสารนะสสารเนี่ยจะแบ่งออกเป็นดูนะลูกนะอันนี้ทบทวนนะลูกนะสสารสสารเนี่ยนะจะแบ่งออกเป็นอะไรลูกจะแบ่งออกมาเป็นสองนะมาเป็นสองก็คือสารเนื้อเดียวกับสารเนื้ออะไรลูกสารเนื้อผสมนะสารเนื้อเดียวเนื้อเดียวกับอะไรลูกสารเนื้อผสมสารเนื้อผสมนะคะไอสารเนื้อผสมเนี่ยก็จะมาแบ่งออกมาเป็นอะไรลูกคอนอะไรลูกคอนลอยยังจำได้อยู่ไหมลูกคอนลอยกับแขวนลอยนะถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะลูกเนาะเราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะแขวนลอยแขวนลอยไม่แน่ใจอาจจะเป็นแค่นี้พอนะแขวนลอยนะสารเนื้อผสมเนี่ยนะจะอยู่ในอะไรลูกเนี่ยนะการแยกสารผสมคือสารจะผสมกันอยู่นะอันนี้สารเนื้อผสมนะสารเนื้อเดียวก็จะแบ่งเป็นอะไรลูกสารเนื้อเดียวจะแบ่งเป็นอะไรลูกอ่า สารเดียวจะแบ่งเป็นสารอะไรลูก สารเดียวยังจำได้อยู่ไหมลูกสารอะไรลูกบออะไร บริสุทธิ์นะสารบริสุทธิ์กับสารละลาย เออ เนี่ยแล้วสารละลายเนี่ยก็คือ สารผสมลูกสารละลายเนี่ยคือสารผสม โอเคไหมนะคือสารผสม อืม นะคือสารผสมคือถ้าเกิดสารบริสุทธิ์นะก็คือจะแบ่งเป็นอะไรลูกบริสุทธิ์ ส่วนจะแบ่งเป็นธาตุแล้วก็สารประกอบเนาะ ธาตุแล้วก็สารประกอบ อืมของเขาก็จะเป็นแค่อย่างเดียวเลยนะคะ สารละลายก็จะมีหลายอันสารละลายก็จะมีในอะไรลูก ของแข็ง ของเหลว แล้วก็อะไรลูกแก๊ส เออของแข็งของเหลวแก๊สใช่ป่ะ อืม เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเนาะ อ่ะพร้อมกันหรือยังลูกนะ สารละลายก็คือมีสองชนิดขึ้นไปเนาะที่อยู่แต่เวลามองเห็นแล้วมองเห็นเป็นแค่อย่างเดียวใช่ป่ะเออนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะไปดูกันเลยการระเหยแห้งเนาะการระเหยแห้ง นะ ก็คือสารบางชนิดอ่าถ้าเกิดเป็นการระเหยแห้งเนี่ยบางทีเนี่ยน้องๆอาจจะเคยคุ้นๆมาหรือเคยได้ยินมา แล้วในธรรมชาติเนี่ยนะสารรอบตัวของเราเนี่ยนะมันประกอบด้วย สารหลายชนิดใช่ไหมลูกนะในธรรมชาตินะ ประกอบด้วยสารหลายชนิดลูกนะ เออบางชนิดอยู่เดี่ยวๆก็เรียกว่าสารอะไรลูกสารบริสุทธิ์ใช่ไหมอยู่เดี่ยวๆเรียกว่าสารบริสุทธิ์ เอาสีนี้เขียนจะเห็นดีไหมเนี่ย เอาสีเขียวแล้วกันนะสารบริสุทธิ์ นะคะสารบริสุทธิ์ ถ้าสารที่อยู่ด้วยด้วยกันนะลูกนะตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะ อยู่ด้วยกัน กันนะลูกไม่ให้ดัน ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปเราเรียกว่าอะไรลูกสารผสมนะสารผสมอืม สารผสม เนี่ยที่เราเรียนกันเนี่ยสารผสม นะสารผสมก็คือตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปซึ่งสารบางชนิดเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ถ้าหากว่ามันผสมกันอยู่นะจึงจำเป็นต้องเป็นไงลูกจำเป็นต้องอะไร เออจำเป็นต้อง หนูคิดว่าเขาจะเป็นต้องอะไร ต้องอะไรลูก มีวิธีการแยกสารใช่ไหมลูกนะ เออนะจำเป็นต้อง มีวิธี มีวิธีการแยกสาร จำเป็นต้องมีวิธีการแยกสารโดยวิธีต่างๆนะ เออเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกันเมื่อกี้เนี่ยนะที่มีทั้งหมดห้าแบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกันในแต่ละแบบอันนี้เป็นแบบแรกก่อนเนาะนะการระเหยแห้งเนี่ยเป็นแบบแรกก่อนนะเดี๋ยวเราได้เรียนแบบอื่นๆกันแต่เราจำเป็นต้องทราบอะไรลูกทราบสมบัติทางกายภาพก่อนนะลูกนะสมบัติทางกายภาพ ต้องทราบสมบัติทางกายภาพที่เป็นองค์ประกอบของสารก่อน จึงจะสามารถเลือกวิธี ที่เหมาะสมในการแยกสารได้นะคะลูกนะ การละละเอ่ยการละเลยการละเหยแห้งนะอันนี้คือมาขึ้นละคือขึ้นหัวข้อการละเหยแห้งแล้ว นะการละเหยแห้งใช้แยกสารละลาย ที่ตัวละลายเป็นอะไรลูกที่ตัวละลายเป็นอะไรลูกเป็นของแข็งนะที่ตัวละลายเป็นของแข็ง เป็นของแข็ง นะตัวละลายเป็นของแข็งและ ตัวทำละลายเป็นอะไรลูกเป็นของเหลว นะ เมื่อสารละลายได้รับความร้อน ตัวทำละลายจะระเหยไปหมดเหลือแต่ของแข็งอย่างเดียวนะอย่างเช่นอะไรลูกอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นน้ำทะเลใช่ไหมลูกน้ำทะเล อ่าอย่างเช่นเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้อย่างเช่น เช่น เช่นอะไรนะน้ำทะเล น้ำทะเลน้ำเกลือลูกน้ำเกลือ นะน้ำเกลือน้ำเชื่อม น้ำทะเลน้ำเกลือน้ำเชื่อมนะ เวลาหนูให้ความร้อนแก่น้ำทะเลน้ำเกลือหรือน้ำเชื่อมเนี่ยนะจะเป็นยังไงลูกเออ เมื่อความร้อนมาใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยที่เป็นของเหลวมันก็จะระเหยไปน้ำก็จะระเหยไป นะก็เหลือแต่อะไรลูกพอน้ำระเหยไปก็เหลือ พวกอะไรลูกคราบหรือตะกอนที่เกาะอยู่ในถาดนะเออ หรือในภาชนะที่หนูเอาไปให้ความร้อนนั่นเอง นะอืม ของแข็งในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นคราบหรือตะกอนนะ คราบหรือตะกอนก็ได้นะ เช่นน้ำทะเลน้ำเกลือน้ำเชื่อมนะคะ พอเสร็จปุ๊บนะมันแสดงให้เห็นว่าอะไรแสดงให้เห็นว่าของเหลวนั้นอ่ะเป็นสารละลายที่เป็นของแข็งเป็นตัวละลายอยู่ นะแสดงให้เห็นว่า แสดงให้เห็นว่า ให้เห็นว่า สารละลายนั้นน่ะมีของแข็งเป็นตัวละลายอยู่ สารละลายนั้น มีอะไรลูกมีของแข็ง เป็นตัว ทำ เป็นตัวทำละลายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะตัวทำละลายตัวถูกละลายเข้าใจไหมเนี่ยลูกนะ คือสารละลายเนี่ยนะลูกนะ สารละลายเนี่ย นะสารละลายเนี่ยก็จะมีทั้งตัว ทำละลาย กับตัวถูกละลาย กับตัวถูกละลายตัวทำละลายเป็นไงลูกตัวทำละลายส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นะ จะเป็น โอ้ย จะเป็นอะไรลูก มีปริมาณมาก มีปริมาณ มากกว่า ตัวถูกละลายก็มีปริมาณน้อยกว่า นะมีปริมาณน้อยกว่านะ เอออันนี้ก็คือสารละลายนะสารละลาย บางคนบางคนงงเลยลูกนะ อืมอันนี้ตัวทำละลายตัวทำละลายก็คือ เป็นตัว ไม่ใช่ตัวทำละลายตัวละลายพี่พูดพี่พี่ทำผิดนะเนี่ย พี่เขียนผิดแป๊บหนึ่งนะ มีของแข็งเป็นตัวละลายลูกเป็นตัวละลาย ตัวละลาย ตัวละลายคือมีปริมาณน้อยก็อย่างเช่นน้ำทะเลเนี่ยน้ำทะเลก็มีน้ำกับอะไรลูกน้ำกับเกลือ ซึ่งน้ำเนี่ยคือตัวอะไรลูกตัวทำละลาย แล้วเกลือเนี่ยก็คือตัวถูกละลายหรือว่าตัวละลาย อืม โอเคนะ อ่ะไปต่อนะลูก การทำเกลือสมุทรเออการทำเกลือสมุทร การทำเกลือสมุทรก็คือ วิธี เป็นวิธีการระเหยแห้งอย่างหนึ่งของชาวนาเกลือเพราะว่าเขาเตรียมแปลงนาใช่ไหมลูกแล้วก็นำน้ำทะเลน้ำมากักไว้ที่ ขออภัยนะลูกมากักไว้ที่อะไร มากักไว้ที่ในนาเขาเอาน้ำทะเลปล่อยน้ำทะเลไขน้ำทะเลออกมานะพอน้ำขึ้นก็ไขน้ำทะเลออกมาแล้วมากักไว้ในแปลงนาของเขาหลังจากนั้นก็ปล่อยให้น้ำทะเลเนี่ยได้รับแสงแดดทำไมอ่ะต้องปล่อยให้รับแสงแดดอะลูกเพราะว่าอันนี้แสงแดดก็คือความอะไรนั่นเองลูกความร้อนนะความร้อน นะได้รับความร้อนพอได้รับความร้อนเป็นเวลานานจนกระทั่งน้ำเนี่ยระเหยจนแห้งเลยนะก็จะเหลือเกลือในนาข้าวเอ้ยในนาเกลือเหลือเกลือในนาเกลือแล้วเขาก็เอาเกลือในนาเกลือเนี่ยมาขายนะอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่แบบคนที่อยู่ใกล้ทะเลก็เป็นไงลูกได้รับประโยชน์จากการทำทำนาเกลือสมุทรไปเนาะอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เกลือมาอันนี้นะเออเขาเรียกว่านาเกลือทำนาเกลือให้ความร้อนก็จะเหลือเกลือง่ายไหมก็ดูง่ายนะลูกเนาะเห็นไหมเนี่ยนะเขาตักขึ้นมาใช่ไหมลูกตักเกลือขึ้นมาอันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะน้ำก็เริ่มแห้งแล้วตอนเนี้ยนะเขาก็สามารถเออเขาเรียกอะไรอะ เอาเกลือนะที่ตกตะกอนหรือตกผลึกมาเนี่ยโกยขึ้นมาเป็นกองเป็นกองเป็นกองขึ้นมาเนาะลูกเนาะ อืมอันนี้ก็คือเป็นวิธีอย่างหนึ่งนะที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เขาเรียกว่าการระเหยแห้ง อย่าลืมนะต้องให้ความร้อนนะลูกนะต้องให้ความร้อน อ่ะมาดูแบบฝึกหัดกันลูกแบบฝึกหัดเขาบอกว่าจงระบุว่าสารผสมในข้อใด สารผสมในข้อใดสามารถแยกด้วยวิธี การระเหยแห้งได้ เออน้ำแดงโซดา น้ำน้ำแดงโซดาน้ำแดงน้ำโซดาพวกนี้นะลูกนะหนูว่าแยกได้ไหม อืมแยกโดยวิธีการระเหยแห้งได้ไหม อืมน้ำแดงน้ำแดงโซดาอืม น้ำโซดา น้ำอัดลมแยกได้ไหมลูกแอลกอฮอล์ทองคำใช่ป่ะ น้ำด่างทับทิมอ่ะเอาแยก ได้ไหม มีอะไรน้ำแดงน้ำน้ำแดงโซดาแยกได้ไหมลูกน้ำแดงโซดา อืม แยกไม่ได้นะลูกนะแยกไม่ได้ <coughs> ต้องขออภัยนะลูกนะ ไอเลย ทำไมถึง แยกไม่ได้น้ำแดงกับโซดา น้ำแดงโซดาทำไมถึงแยก ออกมาเป็นวิธีการระเหยแห้งไม่ได้อืมน้ำแดงโซดา น้ำแดงโซดาเนี่ยนะน้ำแดงโซดาเนี่ยสีเนี่ยไม่สามารถแยกด้วยวิธีการ การระเหยแห้งได้ลูกนะ แยกไม่ได้ก็คือน้ำแดงโซดานะ โซดาก็คือไม่สามารถแยกได้ ไม่สามารถแยกสีได้การระเหยไม่สามารถแยกสีได้เดี๋ยวพี่เขียนข้างบนก่อน การระเหยแห้งเนี่ยไม่สามารถ ไม่สามารถแยกอะไรลูกสีได้นะไม่สามารถแยกสีได้นะน้ำแดงโซดาก็เลยแยกไม่ได้มีอะไรอีกลูกน้ำอัดลมแยกได้ไหมไม่ได้น้ำอัดลมนะ น้ำอัดลมหนูจะแยกน้ำตาล ออกจากน้ำได้ไหมลูกไม่ได้นะไม่ได้นะอืม แอลกอฮอล์ได้ไหมคะลูกแอลกอฮอล์ แยกได้ไหมแอลกอฮอล์ เออไม่ได้ลูกแอลกอฮอล์ เพราะว่าอะไร มันไม่ได้มีของแข็งอยู่ในนั้นน่ะนะมันมีแต่แก๊สใช่ไหมเออกับของเหลวนะ พอไปผึ่งแดดก็ระเหยไปหมดเลยคราวนี้ ทองคำแยกได้ไหมทองคำไม่ได้นะทองคำ ทองคำเป็นสารบริสุทธิ์นะลูกนะไม่สามารถที่จะแยกได้แหละ นะถ้าเป็นน้ำด่างทับทิม น้ำด่างทับทิมแยกได้เปล่า ได้ลูกน้ำด่างทับทิมแยกได้นะน้ำด่างทับทิมเราแยกเกล็ดทับเกล็ดเกล็ดทับทิมออกมาได้นะน้ำด่างน้ำด่างทับทิมได้อ่ะเดี๋ยวพี่เติมน้ำเชื่อมอีกอันนึงน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมแยกได้ไหมน้ำเชื่อมเนี่ยแยกได้ น้ำด่างทับทิมแยกได้ เออเนี่ยเห็นไหมอืม ต่อมา เออเดี๋ยวแถมนิดนึงเนาะการระเหยแห้งเนี่ยมีหลักการยังไงลูก พี่ถามหน่อยการระเหยแห้งมีหลักการยังไงก็คือนำสารมานะลูกนะนำสารละลายมา เมื่อสารละลายได้รับความร้อนอ่ะหลักการเนาะ หลักการการระเหยแห้ง เมื่อกี้เรียนไปแล้วเนาะ นี่สรุปนะ ก็คือนำสารละลาย ละลายเออ อืม อ่า นำสารละลายมา ได้รับความร้อน นะได้รับความร้อนจะเป็นตากแดดก็ได้ต้มหรือปล่อยทิ้งไว้ยังไงก็ได้นะให้มีความร้อนนะ ตัวละลายตัวทำละลายที่เป็นของเหลวจะค่อยๆระเหยไป ตัวทำละลายที่เป็น ของเหลว ค่อยๆระเหยไป ระเหยไปนะค่อยๆระเหยไป กลายเป็นไอจนหมด จนหมด เหลือเพียงตะกอน ของตัวละลายที่เป็นของแข็งไว้ เหลือเป็นตะกอนของ ตัวละลาย ที่เป็น ของแข็งไว้ อืม โอเคนะ พอได้เนาะลูกเนาะ ทีนี้ก็คือ อืม ถ้าพี่ถามว่าน้ำเกลือประกอบด้วยอะไรบ้าง อืม พี่แถมให้เนาะน้ำเกลือประกอบด้วยอะไรบ้าง บางคนไม่รู้นะ น้ำเกลือประกอบด้วยอะไรลูก น้ำ กับอะไรลูกโซเดียมคลอไรด์ก็คือตรงนี้ โซเดียมคลอไรด์ บางทีบอกน้ำส้มสายชูล่ะพี่แนน ใสๆเหมือนกัน ประกอบด้วยอะไรลูกน้ำ กับอะไรลูกกรดแอซิติกนะ กรดแอซิติกก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะ เอาต่อมาการตกผลึกนะการตกผลึก การตกผลึกก็คือการแยกสารละลายนะการแยกสารละลาย ก็คือเมื่อกี้ก็คือการแยกสารละลายนี่ก็คือการแยกสารละลาย นะที่ตัวละลายเป็นของอะไรลูกของแข็งอีกอะนะที่ตัวละลายเป็นของแข็งและตัวทำละลายเป็น ของเหลวลูกนะของเหลว อืมของเหลว โดยทำให้สารละลายอิ่มตัว อิ่มตัว แล้วปล่อยให้ตัวทำละลาย ระเหยออกไปบางส่วน อืม ซึ่งตัวละลายจะตกผลึก ซึ่งตัวละลายจะตกผลึกแยกออกมาเป็น นะแยกออกมาเป็น เป็นอะไรลูก มาเป็นอะไร ซึ่งตัวละลายจะตกผลึก แยกออกมาเป็น เป็นอะไรลูก แยกออกมาเป็น ของอะไรลูก ของแข็ง อืม เหมาะสำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม เช่น โรงงานผลิตน้ำตาลทราย โรงงานผลิตน้ำตาลทราย โรงงานผลิตสารเคมี อืม เมื่อ ทำสารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูงใช่ไหมเมื่อทำสารละลาย ให้ ให้ตรงนี้ตกไว้นะให้อิ่มตัวที่อุณหภูมิสูง นะคะ จะต้องนำมากรอง เพื่อกำจัดสิ่งเจือปน ที่ไม่ละลายออกไป นะ ออกไป จากนั้นเมื่อสารละลายอิ่มตัวลดลงหรืออุณหภูมิลดลง ตัวละลายที่เป็นของแข็ง ก็จะตกผลึก แยกตัวออกจากสารละลาย นะแยกตัวออกจากสารละลาย บางที เวลาเราเห็นเนี่ย นะสภาพการละลายของอุณหภูมิต่างๆของสารนะมันไม่เหมือนกันนะลูกนะ สภาพการละลายไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าสารบางชนิดเนี่ยละลายละลายในอุณหภูมิที่มันเป็นไง ต่ำนะแต่สารบางชนิดละลายใน อุณหภูมิอะไรลูกสูง เนาะนั้นสภาพการละลายมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันอย่างเช่นโซเดียมไนเตรตเนี่ยนะโซเดียมไนเตรตคือตัวนี้ นะอย่างเช่นโซเดียมไนเตรตเนี่ยนะ ละลายได้ดีเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น สูงขึ้น แต่ถ้าเป็น แคลเซียม อะไรเดียแคลเซียมโครเมต เนี่ยแคลเซียมโครเมต พี่เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ โครเมตโครเมตนะ ละลายได้ดีเมื่ออุณหภูมิ ต่ำ นะอุณหภูมิต่ำอันนี้อ่านว่าอะไรนะ โซเดียมอะไรนะโซเดียมไนเตรตเนาะ อืม จะละลายได้ดีเมื่ออุณหภูมิเป็นไงลูกละลายได้ดีในอุณหภูมิสูง อันนี้ละลายได้ดีเมื่ออุณหภูมิต่ำคือจะต่างกันนะลูกเนาะแล้วแต่สารนั้นๆนะ หน้านี้มาสรุปพร้อมกันก่อนการตกผลึกก็คือ การแยกสารละลายที่ตัวละลายเป็นของแข็งลูก นะตัวละลายแต่ตัวทำละลายเนี่ยเป็นของเหลวนะเออเช่นการตกผลึกของน้ำเกลือหรือว่าสารส้มนะเออ สารส้ม อืมน้ำตาลก็ได้ โดยทำให้สารละลายอิ่มตัวอิ่มตัวก็คือ ไม่สามารถที่จะเป็นไงไม่สามารถที่จะละลายได้แล้ว สารละลายไม่สามารถที่จะละลายได้แล้วนะสารละลายอิ่มตัว แล้วปล่อยให้ตัวทำละลายระเหยออกไปบางส่วน ซึ่งตัวละลายก็จะตกผลึกแยกออกมาเป็นของแข็ง เหมาะสำหรับใช้โรงงานอุตสาหกรรมเช่นโรงงานอุตสาหกรรมผลิตน้ำตาลทรายผลิตสารเคมีต่างๆที่ตกออกมาแล้วใช่ไหมลูกนะเมื่อ ทำสารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูงจะต้องนำมากรองเพื่อกำจัดสิ่งที่เจือปนหรือสิ่งที่ไม่ละลายออกไปต้องเอามากรองก่อนอย่าลืมนะเมื่อสารละลายอิ่มตัว เมื่ออุณหภูมิลดลงหรืออุณหภูมิ เดี๋ยวนะเมื่อสารละลายอิ่มตัว อุณหภูมิลดลง นะหรืออุณหภูมิลดลง เออ อืม ตัวละลายอันนี้พี่จะเขียนซ้ำนะพี่จะเขียนซ้ำ ไม่ต้องเขียนซ้ำเหมือนพี่ก็ได้นะลูก <laughs> หรืออุณหภูมิลดลงตัวละลายที่เป็นของแข็งก็จะตกผลึกนะแยกตัวออกจากสารอะไรลูกแยกตัวออกจากสารละลาย นี่คือการตกผลึก บางคนอาจจะงงว่าในการผลิตเกลือสมุทรและหนูบางคนได้ยินเกลือสมุทรบางคนเคยได้ยินเกลือสินเธาว์อ่า ตะกอนที่เหลืออยู่หลังจากที่ น้ำระเหยออกไปหมดเนี่ยการตกผลึกอ่ะก็คือ โซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์ก็คืออะไรนั่นเองโซเดียมคลอไรด์ลูก ก็คือเกลือนั่นเองใช่ป่ะอืมนะตกผลึกอ่าสมัยก่อนนี้พี่แนนเคยทำนะคุณครูให้ทำผลึกสารส้มผลึกเกลืออย่างเงี้ยนะก็เอาเกลือไปต้มนะเอาเกลือเป็นเม็ดๆของเราเนี่ยแหละเอาเกลือเป็นเม็ดๆนี่แหละไปต้ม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 แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะต้มใส่น้ำนิดนึงแล้วก็คนคนคน นะ เอาเงี้ยนะเอาเกลือใส่น้ำนะแล้วก็คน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 ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะใส่น้ำแค่นิดเดียวนะใส่เกลือเยอะๆหน่อยนะคนคนคนก็ละลายเข้าด้วยกันนะเออเราใส่น้ำไปนิดเดียวมันก็ไม่เกลือมันก็ไม่ค่อยละลายเพราะเกลือมันมีเยอะกว่าเขาเรียกว่าอิ่มตัวนะพออิ่มตัวปุ๊บเราก็ทิ้งไว้ให้อุณหภูมิเนี่ยมันลดลงพออุณหภูมิลดลงมันเป็นไงล่ะไอ้น้ำพวกน้ำเริ่มระเหยไปหมดเนี่ยอุณหภูมิลดลงก็จะเหลือผึกสารส้มที่เกาะกันอยู่สวยระหว่างที่เกาะผึกสารส้มจะเกาะอยู่นั่นน่ะเราก็เอาด้ายเข้าไปใส่นะด้ายเข้าไปใส่ อืม ด้ายเข้าไปใส่ให้ผึกกับมันมาเกาะได้สวยเกาะกันเป็นเพชรเป็นพลอยเลยเอาไปย้อมสีสวยมากนะ สมัยก่อนนี่ลูกสมัยก่อนนี่ นะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็น่าจะยังได้ทำอยู่นะลูกเนาะ เดี๋ยวข้างหน้านะเรามาดูในเรื่องของตัวอย่างนี่ไงนะที่พี่เล่าให้ฟัง มามาดูตัวอย่างการทำกันนะลูกเนาะ